สวัสดีครับ อยู่กับผมตีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นIdentity V นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Naive นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้เหมือนฆาตกรนี่จะอยู่เกิดใกล้ๆเรานะครับ เราก็พยายามวิ่งมองหลังดูนะครับ การเล่น Mercen เนี่ย เราเล่นเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับ เราพยายามยืนอยู่กลาง map ครับ อันนี้ผมก็ไปปั่นไฟแต่พอดีเจอเพื่อนครับ ผมว่าก็จะวิ่งไปแต่ว่าผมเป็น Mercen ผมต้องเอาเครื่องตรงกลางครับ เวลาเพื่อนวิ่งมาล้มอะไรเงี้ยเราก็จะได้ช่วยได้ครับ แต่ในตอนนี้เพื่อนก็วิ่งเปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ เพื่อนก็รู้นะครับว่าเราเล่นเป็น Mercenary อันนี้ผมก็กดมาคนเดียวนะครับ ผมเล่นเป็น Mercenary ต้องรอช่วยเหลือคอย support ครับ ตอนนี้นักบวชหญิงกำลังจุกอยู่ครับ การเล่น Identity V ที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องปั่นไฟครับ แล้วก็จะมีตัวจุกตัวหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนจะลากมาเครื่องผมนะครับ พยายามที่จะเข้ามาจุกข้างในโบสถ์ตอนนี้ผมก็หลบฆาตกรก่อนนะครับ แล้วก็ย่องย่องดูเพื่อนเราจุกไปก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้รอช่วยได้ทันการ อันนี้เพื่อนเราก็จุกไป Hunter ก็จะไล่เพื่อนเรา เพื่อนเราวางที่ warp โดนตีไปหนึ่งทีครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็โดนตีไปแล้ว เราก็ดูว่า Hunter เขาจะทำยังไง ตอนนี้ Hunter ก็ได้อุ้มเพื่อนเราไปแล้วนะครับ อุ้มออกไปข้างนอกน่าจะเอาไปวางไว้ข้างนอกครับ เราก็กลับมาทำหน้าที่ครับ ปั่นต่อครับ เราเล่นเป็นตัวช่วยครับ เราก็ดูก่อน ตอนนี้เพื่อนเอา perk ที่นั่งแล้วสามารถเห็น Hunter แล้วก็เห็นเพื่อนตัวเองได้ครับ เราก็ส่งข้อความไปว่า อย่าเคลื่อนไหวแล้วฉันจะช่วยคุณเองนะครับ พยายามนะครับ อย่าเร่ง phase เพื่อนนะครับ เราเล่นเป็น Mercen ผมก็ไปดึงหลอกเก้าอี้ทีหนึ่งเพื่อจะให้เขาตีเก้าอี้นะครับ แต่เขาไม่หลงกล เราก็พยายามอย่าช่วยครับ ถ้าเราโดนตีเงี้ยรีบดึงนะครับ รีบดึงแล้ววิ่งไปเลยครับ วิ่งไปเลย ถ้าเราไปดึงแล้วเราไม่โดนตีบล็อกให้เพื่อนทีหนึ่งมันก็จะหล่อเทมากครับ อันนี้เราโดนตีเพื่อนก็ให้เพื่อนจุกได้จังหวะหนึ่งต่อครับ เพื่อนสามารถนั่งได้อีก phase หนึ่งครับ เพราะว่ายังไม่เลย phase ที่2ไป นี่เราก็มาปั่นเราก็บาดเจ็บว่าก็ให้เพื่อนหิวครับ เพื่อว่าถ้านักบวชหญิงเนี่ยล้มอยู่ เราก็สามารถเข้าไปช่วยได้ทันทีครับ ตอนนี้เพื่อนก็ฮิวเราไปแล้ว ตอนนี้นักบวชหญิงก็จุกอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ใครอยู่กับเราเนี่ยนักปรุงน้องหอมก็พยายามฮิวเราอยู่นะครับ อันนี้ Mercen หลักๆนี่ต้องเวลาโดนตีไปช่วยนักเก้าอี้เราต้องวิ่งหาเพื่อนเลยครับ ส่งข้อความหาเพื่อนเลยเพื่อนมันก็จะเห็นเรา เนี่ยเวลาเขาส่งข้อความมันก็จะอยู่บนแผนที่ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นต่อไปครับเพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายปลอกแขนเลย ตั้งใจถอดรหัสครับ ตอนนี้นักบวชหญิงคนที่จุกมาแล้วสงสัย Hunter จะไม่ไล่ครับ แต่ว่าไปไล่นักโทษแทนครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่งผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันมาให้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลุมฮิวทางนักบวชหญิงไปครับ ตอนนี้เครื่องตรงกลางก็ปั่นเสร็จไปแล้วครับ เราก็จะแยกย้ายกันไปปั่นเครื่องต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาช่วยกันปั่นตอนนี้ดูเหมือนว่านักโทษเนี่ยจะจุกอยู่นะครับ เราก็ถอดรหัสรอไปเลยครับยาวๆเราก็ถอดรหัสอยู่กับนักบวชหญิงครับนักบวชหญิงก็ไปถอดที่อื่นตอนนี้ดูเหมือนว่านักโทษก็จะลาก hunter มาใกล้ๆเรานะครับเราก็ดูลาดเลาเหมือนเดิมครับ ปล่อยแมวไปแล้วนะฮะตอนนี้ hunter ปล่อยแมวไปแล้วเราพยายามหลบแมวไว้ดีๆนะครับ ก็ดูไปแล้วก็มาปั่นต่อครับตอนนี้ นักโทษนี่ก็ถือว่าจุกได้นานเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนักโทษเนี่ยผมก็ ทำพลาดนะแต่ว่าถ้าเราทำเครื่องพลาดอย่างเงี้ยเราสามารถดูตำแหน่ง hunter ได้ เวลาเราทำเครื่องช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งครับต้นเกมเอาไว้เช็ค hunter แต่ว่าเขาก็จะเห็นเรานะครับตอนนี้ดูเหมือนว่านักโทษก็จะโดนตีล้มลงไปแล้วนะครับผมก็ถอดต่อนะครับ ถอดรหัสต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเพื่อนก็จะได้มาซ้ำเครื่องเราได้ไว ตอนนี้นักโทษโดนนั่งเก้าอี้แล้วครับ ก็ถึงหน้าที่ผมเป็น mercenary ครับต้องวิ่งเข้าช่วยนะครับ เนี่ยพยายามอย่าเลยเส้นสีส้มนะครับตรงตัวนักโทษน่ะห้ามเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเลยแล้วเพื่อนจะนั่งเก้าอี้ไม่ได้ ผมก็ไปช่วยครับพยายามยึกยักยึกยักหน้าเก้าอี้ไว้นะครับเพราะว่า พยายามให้อย่าให้หลอดน้ำมันขึ้นเนี่ยผมก็ดึงแล้วผมก็ดึงหลอกออกมาทีนึงแต่ hunter วาง skill นะครับนี่ผมก็ไม่รู้จักตัวนี้ผมก็เลยไปดึงแล้วคราวนี้ก็โดน skill ตัวนี้ทำงานแข็ง แล้ว hunter ก็ไปซ้ำเพื่อนเราอีกทีนึง อันนี้จังหวะนี้ผมก็พลาดจริงๆนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่โดนตีครับผมก็สามารถช่วยต่อได้ ตอนนี้ hunter ก็อุ้มเพื่อนไปวางไว้ทีนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนสามารถนั่งได้2รอบครับเพราะว่าผมยังช่วยไม่เลย phase เห็นไหมครับมันขึ้นอีก phase หนึ่งอ่ะว่าผมก็ช่วยไม่เลย phase อันนี้ผมก็ดึงจังหวะให้เพื่อนปั่นอยู่นะครับตอนนี้นักบวชหญิงกับนักปรุงน้ำหอมเนี่ยกำลังปั่นเครื่องอยู่เห็นไหมครับว่าเครื่องถอดรหัสเหลือ1เครื่องแล้วผมก็พยายามดึงนะฮะ พยายามดึงไว้เลย ดึงไว้ว่าให้เพื่อนรีบๆตั้งใจถอดรหัสตอนนี้เพื่อนก็บอกอย่าล้มตรงนี้นะเราก็เล่นเป็นเราก็ดึงหลอกหน้าเก้าอี้ไปทีนึงครับฮันไม่หลงกลนะเราดึงออกแล้วถอยเลยนะฮะเพื่อถ้าฮันตีเก้าอี้มันก็จะเสียเวลานี่ฮันตีโดนผมนะครับ อันนี้เรายึกยักยึกยักตอนนี้ นักโทษเนี่ยไม่สามารถนั่งเก้าอี้ได้แล้วครับถ้านั่งแล้วจะปิวเลยนะครับตอนนี้ผมก็พยายามเอาหลังบล็อกให้นะครับเพราะว่าผมเป็น mercenary ตอนนี้แมวกัดไปแล้ว แมวกัดตัวนักโทษไปแล้วนะฮะ ผมพยายามเอาหลังบล็อกให้นะครับ ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะเตรียมเครื่องถอดรหัสเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องบล็อกให้นะครับนี่ hunter warp ตามนักโทษไปครับนักโทษก็จุกได้นะฮะในระดับหนึ่งตอนนี้นักบวชหญิงนักปรุงน้ำหอมก็วิ่งมาช่วยบล็อกนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นทางของนักบวชหญิงที่กำลังเตรียมเครื่องจุดรหัสพอนักโทษล้มนะครับ นักโทษล้มแล้วเห็นไหมครับว่านักโทษยังไม่โดนแขวนนะครับเพราะว่านักบวชหญิงเนี่ยติดเครื่องทันทีนะครับเพราะว่าเอา perk ฝั่งขวามานะครับเวลาเพื่อนล้มก็จะสามารถทำให้เพื่อนหายจากการบาดเจ็บแล้ววิ่งต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็น perk ที่ดีนะครับแนะนำว่าให้เอามาครับ ผมก็บาดเจ็บไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็เอา perk นั้นมาคือกันผมก็รักษาตัวเองแล้วก็มาเปิดประตูรอนะฮะ มาเปิดประตูรอ เพื่อนๆส่งมาว่าประตูใหญ่อีกฝั่งเปิดแล้วนะครับ ฝั่งเราก็เปิดแล้ว ฝั่งเขาก็เปิดแล้ว เปิดสองฝั่งนะครับ ตอนนี้นักบวชหญิงก็กำลังส่งอันนี้มา นี่ไง ผมอ่ะตอนนี้ช็อตนี้ผมพลาดเองเพราะว่าผมไม่นึกว่า hunter จะวิ่งมาใกล้ผม ผมวางเครื่อง warp อะมาไว้ตรงนี้ ถ้าจริงๆอ่ะเราต้องมาวางไว้ข้างในประตูนะ มันก็จะสามารถเพื่อนก็จะรอดฟรีได้ ก็ตอนนี้นักบวชหญิงก็โดนตีไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ล้มฮันก็เอาไปวางไว้ ตอนนี้ฮันมีตาแดงนะ ถ้าผมไปช่วยก็โดนตีตายหมดเลย ก็ต้องเลือกนะครับ จังหวะนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าตอนนี้นักบวชหญิงมันก็มีแมวมาด้วยไง ผมก็โดนแมวกัดด้วยไปช่วยก็ไม่ได้ นักบวชหญิงเหลืออีกเฟสหนึ่งผมก็จ่ายปลอกแขนออกจากวงไปเลย อันนี้เราก็หลบหนีได้เราก็ไปดูเพื่อนกันนะครับ นักโทษพยายามจะวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอดีว่ามีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ นักบวชหญิงก็อยู่ฝั่งนี้ถ้านักโทษวิ่งไปเนี่ยไม่ใช่อันดีเลยครับ ก็จะโดน hunter ตีแล้วก็จะพ่ายแพ้ไปได้ครับ ตอนนี้นักโทษกับ เหลือนักโทษกับนักปรุงน้ำหอมนะครับ ที่ยังไม่ได้ออกจากประตู ก็รอเขาออกจากประตู ตอนนี้อีกาก็ขึ้นหัวแล้ว พออีกาขึ้นหัวแบบนี้ครับ มันก็จะ hunter ก็จะสามารถเห็น ตำแหน่งของเราได้นะครับ เพื่อนก็วิ่งออกประตูไปแล้ว ตอนนี้นักโทษก็วิ่งออกประตูไปแล้วนะครับ เหลือนักปรุงน้ำหอมครับ ก็ไปดูนักปรุงน้ำหอมใกล้ถึงอย่างออกก็ใกล้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็ชนะได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราออก3ออก3แล้วก็ชนะได้เลย ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ผมก็อยากฝากบอกว่าผมก็คิดถึงคนที่ชวนผมเล่นไอเดนเหมือนกันครับ